สิ่งสำคัญที่อยากบอกก็คืออย่าทำประกันเพียงเพื่อลดหย่อนภาษีเท่านั้นนะคะ คำถามยอดฮิตมากเลยค่ะสำหรับคำถามนี้ขอตอบเป็นเรื่องเล่านะคะเพราะว่าเพิ่งเกิดเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเองเรื่องมีอยู่ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะเธอทำงานด้านการศึกษานะคะแล้วก็แกก็จะมีรายได้รายได้ของแกเนี่ยจะไปลงทุนตลอดเวลาโดยการซื้ออสังหาริมทรัพย์ระหว่างที่แกนั่งทำงานอยู่มีสายโทรศัพท์เข้ามาดูแล้วเป็นจากทางบ้านแกนะคะพอแกวางสายแกก็เล่าให้ฟังค่ะว่าพี่ชายล้มที่ห้องน้ำสิ่งที่แกพูดคำแรกคือช่วยเช็คให้หน่อยว่าพี่มีประกันสุขภาพอยู่ที่ไหน เห็นไหมคะ พอถึงเวลานั้นแกนึกอย่างแรกเลยก็คือว่าทำประกันที่ไหน ซึ่งก่อนหน้านี้ เราเคยคุยกันเรื่องประกันอยู่ตลอดเวลานะคะแกบอกคำเดียวเลยว่าไม่ ถ้ามีเงินเอาไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ดีกว่า นะคะเพราะฉะนั้นแกปฏิเสธการทำประกันตลอดเวลาแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้นี่ค่ะคือคำถามแรก อีกประเด็นหนึ่งนะคะเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมภาครัฐถึงให้ลดหย่อนภาษีจากการที่เราทำประกันนะคะซึ่งประกันที่สามารถลดหย่อนภาษีปัจจุบันมีอยู่สามตัวนะคะคือประกันชีวิตนะคะประกันสุขภาพและประกันบำนาญนะคะซึ่งประกันสุขภาพอะค่ะเป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะมีไว้เพราะว่าสุขภาพเราเนี่ยหากเกิดการเจ็บป่วยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะส่วนเรื่องของประกันชีวิตก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวางแผนการเงินที่จะต้องใช้เงินไว้อย่างไรเช่นการวางแผนให้บุตรนะคะให้มีการศึกษาจบเมื่ออายุเท่าไหร่อันนี้ก็เราก็จะคำนวณว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่หรือบางทีเนี่ยเราเองมีชีวิตอายุยืนยาวอันนี้เราก็ต้องป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดภาระกับคนรอบข้างอย่าลืมนะคะทำประกันให้ดูที่ประโยชน์ของประกันอย่ามัวแต่มองที่ผลพลอยได้จากการลดหย่อนภาษีเพียงอย่างเดียวนะคะ ต่างกันแน่นอนค่ะระหว่างการออมเงินกับธนาคารกับการซื้อประกันสะสมทรัพย์กับบริษัทประกันนะคะ ขอพูดถึงความแตกต่างหลักๆอยู่สองข้อข้อแรกนะคะเป็นเรื่องสภาพคล่องค่ะแน่นอนถ้าเราฝากเงินไว้กับธนาคารเราจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้เงินต้นยังอยู่ครบนะคะบวกกับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราฝากเงินหรือออมเงินไว้กับบริษัทประกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราอยากไปถอนเมื่อไหร่อ่ะมันไม่ได้ถอนได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าเงินที่เราจ่ายไปอาจจะลดมูลค่าลงแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะออมไว้ครบตามสัญญาที่ทำกับประกันนะคะเราก็อาจจะได้มูลค่าของเอ่อเงินคืนที่สูงกว่าการฝากเงินกับธนาคารนะคะอันนี้ก็เป็นข้อแรกที่มีความแตกต่างกัน ส่วนข้อที่สองนะคะเป็นเรื่องของมูลค่าเงินที่เพิ่มขึ้น แน่นอนค่ะ การออมเงินกับธนาคารเราได้เงินต้นอยู่ครบนะคะ แต่ว่าถ้าเราออมเงินกับบริษัทประกันนะคะแล้วเราอยู่ครบตามสัญญา เงินต้นเราได้ครบแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นก็คือ หากว่าเราเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เช่นจากไปก่อนนะคะ เราก็จะทำให้มูลค่าเงินเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น บางกรมธรรม์นะคะ สูงขึ้นถึง ห้า เท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกทำประกันอยากให้เลือกที่มูลค่าของกรมธรรม์ในส่วนของทุนประกันด้วยนะคะ อย่ามองเฉพาะในส่วนของการออมเงินเพียงอย่างเดียวค่ะ ประกันแต่ละประเภทนะคะมีจุดตัดสินใจในการทำประกันไม่เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประกันสุขภาพ เราต้องทำทันทีในขณะที่เราแข็งแรงอยู่เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเจ็บป่วย เป็นโรคใดโรคหนึ่งมาปุ๊บเนี่ยบริษัทประกันเขาก็จะยกเว้นความคุ้มครองในส่วนนั้น หรือถ้าอยากจะทำนะคะ หลังจากที่เราเจ็บป่วยแล้ว ก็อาจจะต้องรอระยะเวลาให้หายก่อน บริษัทประกันเขาถึงรับประกันได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นประกันชีวิตนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนการเงินของเรา เช่น ถ้าเราวางแผนไว้ว่าต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งนะคะ เพื่อจะวางแผนการศึกษาให้ลูก เราก็ควรจะมีทำประกันเพื่อให้ครอบคลุมในส่วนนี้ หรือบางทีเราอาจจะมีภาระหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินธุรกิจหรืออะไรก็ตาม เราก็ควรมีประกันที่คุ้มครองภาระหนี้ส่วนนี้ เพื่อไม่ให้ภาระหนี้ตกอยู่กับลูกหลานหรือคนใกล้ชิดเรา ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าอายุเท่าไหร่ มีรายได้เท่าไหร่ถึงจะมาทำประกัน มันขึ้นอยู่กับการวางแผนการเงินของเรานะคะ แล้วก็ความต้องการในขณะนั้นจริงๆ ขอบคุณสำหรับทุกคำถามที่ถามกันเข้ามานะคะ หากว่ายังมีคำถามเพิ่มเติม สามารถ Inbox เข้ามาที่เพจ TISCO Advisory ได้นะคะ รวมถึงท่านสามารถที่จะเข้าไปที่สาขาธนาคารนะคะ เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านประกันสุขภาพโดยเฉพาะที่พร้อมให้คำปรึกษา ขอบคุณสำหรับวันนี้และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ